ไอคินจะทำอะไรอะ่ะระวังนะชอบไหมคะชอบไหมคะผมแมหแมด้วนนาตาพี่ชอบสุดมีความเขินๆกุ้งกิ่นนิดๆไอคินเล่นอะไรครับ เล่นอะไรเนี่ยเป็นยางเป็นยางยางรู้ครับยางรถสีอะไรจะเล่นอะไรจะทำอะไรต่ออะรับไม่ถูกเลยนะนี่จะทำอะไรต่อเนี่ยมันจะเทแล้วนะเฮ้ย ตั้งใจตั้งใจโหมันหนักนะลูกไม่ไม่นี <laughs> ่จะไปรถต่อไปไหนไปไหนอะ่ะอีนจะเข์เคไปไหนอี้ลูกเข็มแต็กช้ออะยังไงเนี่ย ไม่ยุงง่งอีกติดแล้วเอาบอกยังไงหัยถอยหลังถอยหลังได้ด้วยเหรอลูกว้ไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้ยจ<ะ> <laughs> ึ๊บไปาามแน่โดนแน่ ันกินโดนแน่